มื้อเช้าทุกคนตื่นไปโอ้ยลูกทั้งสองคนตื่นนั้น <coughs> ตื่นตั้งแต่ห้าโมง ก็คือลูกชายสาวติ๊กแล้วอันไอทุกคนไอแล้วตื่นมาแล้วไอแล้วมันนอนบ่ได้เนาะตื่นมาแล้วไอ หูเมื่อแล้วก็ไออะสินะแล้วก็เลยสี่โมงโอ้ยแล้ววันนี้น้องสาวก็ตื่นเออ ก็เลยได้โฮบกันมาลุ่มพี่โอ้ย ตอนนี้อันสิบสองโมงสิบสองโมงยังสองนาทีสิบสองโมงแล้วนะลูกชายกำลังลิ้นอยู่เทิงตึงตังพวกเบิงสินอนคนเดียวบ่ เออ เห็นบ่โอ้มันกินโซ กินโซแคมล่าอีก กินแฮม กินแฮมกับเขาลูกสาวกินง่ายง่ายเออลูกชายบ่ ฝนตกมื้อนี้ฝนตกมันมือก็คือเป็นวันจันทร์แต่ลูกชายบ่ไปโรงเรียนเพราะว่าลูกชายอันมีอัน มีอหย่างในหมอสาวติ๊กสิออกจังได๋หึ ผู้เชี่ยวชาญนะ <laughs> มามาลิ้นนำลาวเออ เกี่ยวกับอ่าออทิสติก มาวันจันทร์ มีสองคนแล้วคนหนึ่งหันอันสองอันสองมือต่ออาทิตย์คนนี้นี่มือหนึ่งต่ออาทิตย์ อันผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาเราไปเจออ่า ผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาเจออันสองมือต่ออาทิตย์อันนี้แหละเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างเบิ่งแบบอัน develop หรือว่าอันพัฒนาการทุกอย่างว่าว่าอัน มือไปกับสมองบ่สินะเอออันนี้นะคนที่มาบ้านมาบ้านลิ้นมาลิ้นนำประมาณมือ อาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งหนึ่งมื้ออาทิตย์ละ สามสิบอัน นาทีแกนี้เฟซภาษาเพิ่งละเอากระตุ้นลงมาแล้วส่งปัญหา ง่วงแล้วบ่ฟังอย่างเลย กานิชโบเฮด สิเจ็บหูเด้อสิบิดหูเด้อ les oreilles เบิ่งเอาการ์ตูนลงมาเอามาเอานั้นมาบ่ฟังหยังเมื่อยยาบางทีสติกก็แบบเอออืมบ่สนใจหยังวันนี้ก็บ่ว่าโอเคเขาเฮ็ดหยังก็หาเขาเฮ็ดตอนนี้ยังหายแล้วเด็กสองคนกำลังอันเฮ็ดเวียกนำกันเออก็เลยเมื่อยบางทีนั้นน้องเป็นคนเปิดเฟอร์นิเจอร์อายเป็นคนเอาเครื่องออกมาสินะอัน <laughs> หูไม่ยาวบ่เห็นทุกคนเพราะว่ามันหลายก็สติกคานคนแล้วแต่ว่าสติกสิมีหกเควินตอนเพิ่นเป็นอันวัยรุ่นมาเบิ่งตอนที่เควินไปลาวครั้งทำอิฐมีหลายมีเต็มแต่บ่มีหยังหลายเดี๋ยวอยู่อัลบั้มโหมีแต่แบบแต่อยู่แซมกีสติกเห็นหกหนึ่งเนี่ยตอนเควินไปลาวบ่เห็นเนาะเออตอนประมาณเราได้สิบห้าปีแล้วนี่ตอนนี้ยังเบิ่งหน้าใสกิ้งเนี่ยวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นอ๋อเห็นบ่สติบ่ฮู้เฮ็ดจังไดนะ <laughs> โอเคเนาะอันนี้ตอนเพิ่นได้สิบห้าปีลูกสาวก็หิวเอ้าแม่ก็อยากโชว์บัดนี้เจียง <laughs> ไอ้อาชุ่มเจียงอืมเจ็บบ้งกินโซ่แล้วบัดนี้คนนี้ละสิกินโซ่บ่อืมนั่นแหละก็บ่มีหยังมีแต่อันอ่าเนี่ยอันนี้เป็นบอลเราอยู่เป็นเฮือนเล็กที่เพราะว่าตอนนั้นเควินผมเราไปเช่าบ้านนี่เช่าบ้านละการเปิ้นหันเสริมสวยสิบอกเนี่ยก็บ่ได้มีหยังหลายอันนี้อะไรอ่าตอนเช่าห้าปีเมื่อก่อนบอกลาวสติกก็เบิ่งสติกเฮาก็เป็นเด็กน้อยตอนนี้ละสมัยเวียงจันทน์ตอนนี้ตอนเควินได้สิบห้าปีสติกก็ได้จักปีเจ็ดแปดปีเนาะเออยังเป็นเด็กน้อยอยู่อย่างอันปะอันบ่ใส่เสื้อผ้าแล่นตามอันบ้านอยู่บ่มีหยังแล้วมีแต่เป็นรถบอกคนไทยอายุอันเนี้ยเควินเคยเปิ้นหานเสริมสวยนี่ทุกคนตอนอยู่ลาว <laughs> ตอนเพิ่นนั้นบ่ได้มีหยังความจริงฮะ สงสัยสิไปลินสวนสัตว์ แล้วก็นี่สติกยังนำเสนอ ตอนเพิ่นเป็นอันนี้ยัง โอ๊ยบ่เห็นเนาะเห็นบ่เนี่ยเห็นแล้ว บ่ต้องเบิ่งหน้าสติกแล้ว มันมีแสงเห็นบ่ ตอนเควินเป็นอันสติ๊กบ่ฮู้หยังยูนิฟอร์มนี่คือเป็นทหารหรือว่าเป็นอิหยังหูเอ้า ตอนเรียนทหารบ่เบิ่งหน้าเป็นเด็กน้อยอยู่เด้เนี่ยเห็นบ่ อ่าเนี่ย หน้าคือบ่ทุกคน แต่อันสาวติ๊กเห็นรูปหนึงเควินละอยู่อ่า Facebook หรือว่าอยู่โทรศัพท์เนี่ยล่อล่อ นี่ไปเที่ยงเที่ยงเที่ยง แต่คือว่าสติ๊กมีสามอันสามอย่างสามแกตและสามอันบล็อกนะหูบ่สติ๊กยังบ่มีเวลาเบิ่ง สติ๊กยืมมันเป็นชีวิตของเควินตั้งแต่เกิดแต่ซั่นจ้ะ ทุกช่วงระยะของชีวิต ก็ขั้นแรกก็คือครอบครัวของอันเควินแล้วทุกคนเป็นทหารหมดเลย ทุกคนก็คือที่สติ๊กเคยเว้าให้ทุกคนฟังว่าเควินเราเป็นลูกชายหล้าแม่นบ่ก็คือมีอ้ายน้องนำกันสามคนก็เป็นผู้ชายทั้งหมดเลยบ่แม่ย่าเราบ่ได้มีลูกผู้สาว นั่นแหละ แล้วก็ทุกคนเป็นทหารหมดเลยตั้งแต่พ่อปู่หุ่นพ่อปู่ก็เป็นเป็นทหาร เป็นทหารผู้ใหญ่เป็นทหารนางห้องการนะแล้วก็อันเควินมีลุงอีกคนนึงฮันเป็นเขาเป็นกูตงโซคือกันเป็นอันครอบครัวของอันพ่อปู่เป็นทหารใหญ่ที่สุดทุกคนเป็นคนใหญ่ที่สุดอ่าอยู่ฝรั่งเศสละเออ สติ๊กอ่าอยู่ใส่หู ปกติมี ปกติมีเควินเอาให้สติ๊กเบิ่งเบิ่งบ่มีอย่างนี้หรอ อันเป็นหูผู้ใหญ่ที่สุดละเออเป็นทหารผู้ใหญ่ว่าซั่นซะมีดาวเต็มเออ นั่นแหละ ก็คืออันอายเควินสองคนก็เป็นทหารแต่ยศใหญ่ของอันกว่าเควินว่าซั่นซะเควินแต่เพิ่นเป็นทหารอัน จักปีวะห้าปีบ่ ประมาณห้าปีแล้วว่าเป็นน้อย เพราะว่าเควินเรายัง เพิ่นมีความฝันบ่คือคนอื่นเพิ่นเป็นอันเป็นในใจแล้วเป็นศิลปินเออ เราก็เลยแบบเควินเราเป็นคนมักเที่ยวซะแน่แล้วก็หันแหละ เพิ่นเราบัดนั้นเราหลังจากเพิ่นไปลาวปีสองปีสองพันห้าแล้วเควินไปลาว แล้วว่าเราได้ยี่สิบห้าปีปีสองพันห้าแม่นบ่ ประมาณยี่สิบห้าปีจังนั้นไปครั้งแรกไปลาวคือปีสองพัน สองพันห้าหรือว่าสองพัน สองพันน่ะสิเฮ้ยสติ๊กก็ลืมเออบ่ได้สนใจสติ๊กเว้าเรื่องเก่าสติ๊กบ่ได้สนใจอันใดมันบ่สำคัญละสติ๊กบ่ได้สนใจ อันแหละ เควินเพิ่นว่าลมให้สติ๊กฟังว่าอันครั้งอันมีมื้อนึงสติ๊กละถามเพราะว่าลมกันว่าอยากไปอยู่ไสจังซี่นี่ว่าแบบชีวิตเวลาเฒ่าแก่อยากไปอยู่ไสเควินเพิ่นว่าอยากไปอยู่ลาว แต่ว่าคือว่าก็อนาคตทุกคนตอนนี้ เอ่ออนาคตของสองคนนี่เนี่ยตอนเขาเรียนอยู่นี่เออสิบ่ไปลาวตอนนี้ดอกก็คือตอนปีทำอิฐที่สติกมาอยู่มาอยู่ฝรั่งเศสแล้วแบบเควินเราก็เข้าใจนะว่ามันเป็นครั้งแรกมันรู้สึกจังไดบ่ว่าสิเป็นเรื่องอาหารบ่ว่าสิเป็นทุกอย่างสุขสันภาษาวัฒนธรรมการอยู่การกินการไปการมาเนาะมันบ่คือกันขนาดการแต่งตัวทุกคนทุกอย่างว่าซั่นซะแล้วเควินเราก็เข้าใจเพราะว่าเควินเราว่าเราเคยจังซั่นเพราะว่าเราเข้าใจเพราะว่าตอนเราไปลาวเราก็บ่ได้มีหมู่บ่ได้มีไผได้เควินเราบ่ได้มีหมู่ได้เราบ่มีอันบ่ได้มีหมู่บ่บ่ได้คือซาวติกว่าซาวติกถือว่าโชคดีมากกับผัวอืมทุกอย่างผัวอันช่วยผัวเฮ็ดหมดแต่ว่าเควินแล้วตอนสมัยอ่ะเราเป็นอันหั่นแหละทุกคนเขาหายามหน้าแล้วโอ้ยเนาะเขาหายามหน้าแล้วคิดฮอดปีทำอิฐที่มาอืมอันตรายอยู่ต่างประเทศยามหนาว ถ้าแบบบ่มีหยังให้มันซึมเศร้าถ้ามีอัน ถ้าคนที่มีหลายอย่างคิดและแห่งสิตายย้อนทุกคนเออแต่ว่าสติกสบายแล้วซุมื้อนี้มันบ่มีเวลาคิดกับลูกสองคน ชีวิตสติกก็บ่มีหยังคิดแล้วซุมื้อทุกอย่างไปไล่ไปตามคืนน้ำนั่นล่ะซุมื้อสบายสบายตอนนี้มีแต่ถ้าถ้าเห็นเวียกเท่านั้นแหละเนี่ยช็อกโกแลต